สวัสดีค่ะ พบกับแนน พบกับชุดแต่งจัดเต็มอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กับตัว Ranger Sport ค่ะ ราคาน้องอยู่ที่ 994,000 บาทนะคะ ลูกค้าแต่งชุด wild เลยมาชมกันว่าเราแต่งอะไรไปบ้างในคันนี้ อย่างแรกเลยนะคะ จะเป็นกระจังหน้าค่ะ FORD นะคะพร้อมไฟ 3 จุดสีส้มนะคะ ฝากระโปรงค่ะคำว่า Ranger นะคะ ที่เป็นอะคริลิกสีดำด้านนะคะ ตามมาด้วยกันชนล่างนะคะ กันชนล่าง wild เลยค่ะ สีดำด้านนะคะ ไฮไลท์ของเราจะเป็นไฟ Matrix LED เลยค่ะ ที่ลูกค้า request อยากใส่เหมือนตัวท็อปเลยนะคะ พร้อมครอบไฟหน้าด้วยนะคะ เรามาดูในส่วนของด้านข้างเลยค่ะ ค่ะ ด้านข้างจะเป็นซุ้มล้อค่ะ ซุ้มล้อ wild นะคะ แล้วแม็กนะคะ แม็กลูกค้า request มาเลยว่าอยากได้ลายนี้นะคะ พร้อมยางแอมนะคะ MT นะคะ 3 3 R 12.5 นะคะ R 20นะคะ ยก 2 นิ้วค่ะ ปีกนกของ Profender นะคะ แล้วก็พร้อมลูกหมากเลยค่ะ ในส่วนของด้านบนนะคะจะเป็นราวหลังคาสีดำด้านนะคะ แล้วก็ตามด้วยคิ้วกันสาดนะคะ ที่เราติดให้ลูกค้าไปด้วย ชุดครอบนะคะจะเป็นครอบมือจับกับเบ้ามือนะคะ ค่ะ ลองชมดูนะคะ ตามมาด้วยในส่วนของด้านท้ายเลยนะคะ ด้านหลังเลยจะเป็นครอบไฟท้ายเลยค่ะ สีดำด้านเหมือนกันเลย แล้วก็ครอบ กระบะท้ายนะคะคำว่า Ford นะคะคำว่า FORD ค่ะ แล้วก็ในส่วนของด้านล่างคำว่า Ranger จะเป็นอะคริลิกเลยนะคะค่ะรถลูกค้านะคะตามจริงไม่ใช่ คันนี้นะคะ ตามจริงไม่สามารถล็อกฝาท้ายได้ แต่คันนี้ล็อกได้นะคะ เพราะลูกค้า ทำเพิ่มเลยนะคะ ลูกค้าสามารถชมรอบคันได้เลยค่ะตอนนี้ เป็นไงบ้างคะกับชุดแต่งรอบคันดุๆชุด wild นี้ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจเข้ามาพบกับแนนได้ที่โชว์รูมฟอร์ด RMA สาขากัลปพฤกษ์นะคะ หรือโทรเบอร์ 0659909080 ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ